ดี เจ ไอ กำแพงเพชร
ดี เจ ไอ กำแพงเพชร
ดี เจ ไอ กำแพงเพชร
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm.
ดี เจ ไอ FDGAP สาขากำแพงเพชรโดรนเพื่อการเกษตรไม่ว่าจะขายสอนซ่อมครบจบที่เดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขานุนะครับวันนี้เรามาส่งมอบ ดี เจ ไอ ที สิบหก นะครับผมลูกค้าที่อยู่อำเภอขานุนะครับคือช่างอ่ะมาสอนแล้ววันหนึ่งเราเลยตามมาถ่ายวันที่สองนะครับนี่ตัวนี้เลยแจ๋ววะดูดิสภาพแบบยังแจ๋วอยู่เลยนะครับของแถมมากมายเลยนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า ครับหาเจ้าของก่อนเจ้าของไว้ไหนวะอ่าเจ้าของอยู่นี่สวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่ลองมาบินวันแรก
ทีแรกก็ยากหน่อย <laughs> กลัว
กลัวปะ
มันไม่เคยอะครับ มันก็ยากนิดนึง
อ๋อยากนิดนึงแต่ก็
ต้องหัดบินไปเรื่อยๆอะ
ก่อนที่พี่จะสนใจสั่งซื้อพี่ดูทาง YouTube ก่อนใช่ไหม
ดู YouTube ครับศึกษาก่อนแล้วก็เห็นตัวเนี้ย
ศึกษาก่อน
ก็รู้ได้ตัวเนี้ย ที ดี เจ ไอ อย่างเดียวเลย
ทำไมถึงสนใจดีใจกำแพงเพชรพี่
มีคนเขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อแนะนำ
ลองหาดู
ครับ
ก็ได้มาเจอตัวเนี้ยครับ
ก็เดี๋ยวเราไปบินกันเลยปะ
ครับ
ไม่ไกลนะพี่เขาฝึกสอนบินกันตรงเนี้ยใกล้ๆแล้วก็ใกล้ๆกับพวกสวนมะลิด้วยนะบรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าฝีมือของพี่จ่าจะบินแจ๋วขนาดไหนโอ้แบบสวนมะลิเยอะมากอะปลูกกันแบบเป็นพันไร่เลยนะมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ดี เจ ไอ ที สิบหก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คนใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่จังหวัดอะไร
พัทลุงครับ
พัทลุง
โดนสัมภาษณ์ด้วยเลยเนี่ย
พี่ขับมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ศูนย์อยู่สุพรรณครับ
อ๋อสุพรรณอ๋อผมผมคิดว่าพี่ขับมาจากนู่นเลยนะ
ขยันไปครับ
อันนี้พี่มาสอนเหมือนกัน
ใช่ใช่ อยู่ศูนย์ เอฟ ดี จี เอ พี เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
แต่พี่อยู่สาขาสุพรรณ
เดี๋ยวผมมีโอกาสจะได้ไปมั้งครับ
ดีครับ ไปเลยครับ
<laughs> ผมลาออกตรงนี้ไปตรงนู้นได้ไหม
ไม่รับ
<laughs> ไม่รับเลยเหรอ พี่เขาจะมีประสบการณ์มาแล้วหนึ่งวันกับการล็อกแขน
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war.
พี่ต้องซื้อ iPad ครับแล้วก็แปะ
I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything.
ใหญ่ใช่ปะ
สามหมื่นห้า
Now you be surprised at the info you get is by
ครับ ครับ
อ่ะ ทีนี้
letting them talk, so I'm letting them talk.
รีโมทใหม่สี่หมื่นใช่ไหม
Gotta keep quiet,
เดี๋ยวเราบินแปลง นี้
putting signs to let them and chalk up their body.
สามประมาณสองขาสองสามเนี่ย อยู่บนถนน เช็คล็อกแขนก่อน
Yeah. Yeah.
ไปแล้วครับไปแล้วครับคุณน่ากลัวเนาะญี่ปุ่นสุดยอดลมแรงมากไปแล้วครับ
อ่าเนี่ยเลี้ยงประมาณนี้เลย นี่คือขอบถนน นี่คือขอบหญ้า
สอนดีมากแทบจะแทรกซึมไปใกล้ๆกันแล้ว
นั่นแหละ มันต้องสิง เลี้ยงไปเลยนั่นแหละอ่าไม่ต้องรีบ
สอนนี่ผมคิดว่าสอนพิเศษเลยเนี่ย
ต้องเข้มครับ ลวกมาลูกค้าเสียตังค์
ทำไมพี่ถึงสนใจดีใจกำแพงเพชร
ราคาคุยกันได้ครับ แล้วก็ของแถมเยอะ
อ๋อ
แล้วก็สอนดี สอนดีมากเลยครับ
ครับ
ละเอียดดี
ละเอียดดี
ครับ
ไม่ชนนะ
<laughs> ไม่ชน
ไม่ชนแน่นอนนะ
ครับ
โอเคพี่
มาสอนสามวันเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเยอะอยู่
ช่วงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ดี เจ ไอ ทั้งมือหนึ่งและมือสองก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า นะครับ ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นแรงมาก โปรดี โปรแรงของแถมเยอะ ดี เจ ไอ กำแพงเพชรครับ